ดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคำไพอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะอยู่ภายในและต่างประเทศก็สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เนาะบ่าวของบ่าวคำไพมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาไกลในพี่น้องเอ้ย มาฮอดชนเผ่า บรูพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดี ก็เป็นครั้งแรกครั้งที่บิดของบ่าวคำไพเนาะ ก็ หวังว่าสิมีข้างๆต่อไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีก็สิประมาณนี้มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยชนเผ่าบรูเนาะไปเบิ่งชมวิถีชีวิตแบบ ดั้งเดิมเลยพี่น้องมื้อนี้ก็มีทั้งบ่าวจอย ชนบทพี่น้องเอ้ยเป็น แกนนำหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมมื้อนี้ก็ได้มาหาทางบ่าวจอยเพิ่นก็ได้แนะนำมาทางพี่น้องเฮาชนเผ่าบรู บ่าวไฟก็มีโอกาส ไปเยี่ยมยามทักทายพี่น้องทางเผ่าบรูนำเนาะมื้อนี้ก็ เฮาพร้อมทีมงานก็ทีมงานสายลุยก็สิได้พา พี่พาน้องเฮาไปเยี่ยมยามพี่น้องทางเชโปนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ สิได้เตรียม รถมาแล้วก็เตรียมทีมงานเนาะ ไปเบิ่งทีมงานเฮาพี่น้อง นี่คือทีมงาน
แต่มื้อนี้นะทีมงานเฮา
คือสิแม่นผู้ชายผู้สาวอยู่พุ่นแหละ
ทีมงานผู้ชายคือสินั่งกับบ้านนอก บ่ลามื้อนี้กะ
มัน
นี่ก็คือรถที่สิพาทีมงานเฮาลุยพี่น้องขึ้นไปเยี่ยมยามพี่น้องเฮาแถวเหนือแถวเซโปน
เจอกันอยู่ไสมื้อน่ะเซโปนบ่
โดยเจอกันอยู่เซโปนพี่น้อง แม่น ขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นลุยเหนือพี่น้องนี่ทีมงานนี่ บาสุก
ลุยเหนือลุยเหนือพี่น้องลุยเหนือเด้อมื้อนี้เด้อ โดยไปหาฮับต้อนแขกทางเหนือก่อนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
พอกันทางทิศก็ได้
แม่
นี่ก็คือทีมงานพี่น้องเอ้ย
เชื่อ
นี่ก็คือทีมงานสายลุยกับพ่อมสิขึ้นไปเยี่ยมยามพี่น้องทางเหนือ ทางเหนือเฮามื้อนี้เนาะ มีทีมงานมีสาวๆหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทีมงานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็จะได้ขึ้นไปเยี่ยมยามพี่น้องเฮาแถวเหนือเนาะบ่ฮู้ว่ายังบ่ทันได้ฮู้จุดหมายพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณแถวเซโปน โดย สารมีแล้ว
หนักหนาเลย
กระบะนี่นะ
บ่เสื่อมบ่เวิดกันหวะ
โดย
แม่น
แต่พวกหัวเลย
นี่คือทีมงานพี่น้องเอ้ย
สายลุยบ่ยากดอกก็กระบะไปเลย น้องเนาะ
<laughs>
เป็นกำลังใจให้เนาะ FC เพิ่นมาจากแคนาดา เที่ยวเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องว่าสิไป
เที่ยวตลาดโรงเห็นฮอดตลาดโรงเห็นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ บ่าวกับไพ่ได้อัปเดตคลิปให้พอพี่น้องเบิ่งนี่คือตลาดโรงเห็นพี่น้องเลย สิประมาณนี้ตลาดโรงเห็นนี่ก็คือบ่าวกับไพ่มาเที่ยว มื้อนี้ก็สิ ไปฮอด ประมาณชายแดนลาวเวียดพี่น้องไปกับทีมงานมื้อนี้ สายลุย ฝากพ่อฝากแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเลยเด้อมื้อนี้เด้อสายลุยพี่น้องเลย นี่ทีมงานสายลุยพี่น้องนี่ พร้อมลุยเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สบายดีบ่าวสุกสบายดีลุงใหญ่สบายดีบ่าวลาซันสบายดีบ่าวใต้โดยสบายดีนี่ก็คือทีมงานสายลุยพี่น้องมื้อนี้ก็สิขึ้นไปลุยเยี่ยมยามพี่น้องอยู่เขตเซโปนเนาะหรือว่าบางที่อาจฮอดชาย
ชายแดนเวียด
แดนเวียดนาม
อาจฮอดชายแดนเวียดนามพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ
ไปเบิ่งไปชมน้ำกันได้
โดยไปเบิ่งไปชมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาในเด้อพี่น้องเนาะ
ได้มาตามขึ้น ว่าเขา มาฮอดไทยฮอดไทยก็ติดตามไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ทางทีมงานเฮาก็ยังบ่ลงจากรถพี่น้องเลย ออกมาอีกหมู่บ้านหนึง ชนบทคักแน่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีหม่งลงหรือว่าหม่งนั่นเฮาก็สิได้ บอกพี่น้องอีกเทื่อนึง
จอยชนบทพี่น้อง
สบายดีบ่าวจอย ได้ยินแต่ชื่อเสียงแนะนำหากันว่าพ่อตัวจริงโอ้ยเพิ่นกะรอเนาะ
สบายดี
โดย
สบายดี
นี่ก็คือบ่าวจอยชนบทเนาะพี่น้องบ่าวกับไพ่ก็ได้มาเห็นเป็นครั้งแรกครั้งที่พี่น้องเห็นตัวจริงเสียงจริงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี
เอามื้อหน้าสิไปยามเจ้า
โดย
มื้อนี้ข่อยมาฮอดแล้วเจ้ามื้อหน้าเจ้าไปบ้านข่อยเด้อ
โดย
มันง่ายเลย
แม่ในบ้านน้องอยู่ชายแดนบ่ได้ บ้านน้องคำยับแลนไก่อีกประมาณ 10 ลักนี่แหละหดบ้านน้องค่ะอีก10 ลัก
นี่ก็ยังว่าไกลสมควรแล้ว
นี่10 ลักคุณบ่นี่นะ
ออกแต่บ้านนั่นบ้านนึกไปบ้านน้องเลย20 ลักแบบนี้แลนซื้อมันด้วยไอ้ไก่ไป
นี่นะบ้านทึกบ่นี่
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี
อันนี้บ่ผู้ที่มาหา ยังบ่แม่น
ยันอัดโป๊พื้นเฮือนแล้ว
โอ้
วันนี้เพิ่นไปขายเลขเด้วันนี้เด้บ้านขายเลขในบ้านนี่บอก
อะไรบ่จอยบ่
เดี๋ยวจะไปนั่งเพิ่นบ่จ้อยไปนั่ง
ผมฮอดเวียดนามเลย
แต่มีด่านสากลเลย ไปพุ่นแล้วมัน 80% น่ะมัน ชาวเวียดนามอยู่ครับ
เลย
เขามาขายเครื่องขายของอะนะ
ชาวเวียดนามลงมาเนาะ
คือเฮาไปหั่นน่ะย่างไปบินไปเที่ยวได้บ่ บ่ได้แล้วมันมีด่าน
มีด่านเพิ่น
แต่ว่าเฮาสอบหนังสือไปดินไปเที่ยวแถวแถวฝั่งเฮานี่ได้เนาะได้มันก็มีตลาดอยู่
ไปเห็นตลาดแบบนั้นแหละ
ตลาดมีคนมาขายก็
ต้องมี
เครื่องของก็เป็นคนเวียดนามแน่คนลาวแน่ปนกันในตลาด
โดย
แต่สุดท้ายธุรกิจเมียงค้าขายกันกับพัวพันกับ พ่อแม่พี่น้องชาวเวียดนามหัน เพราะว่าชายแดนเด้
เนาะ
คล้ายๆกับอยู่ฝั่งแคมของกับติดๆไทยเนาะ ค้าขายกันแบบนั้นทางเฮาค้าขายกันแบบนี้
มันน่ะมีชายแดนติดต่อกับเวียดนามทางนี้เนาะ โอเคบ่จอยเอ้ยบาทนี้จักสิว่าจังใดไปทางใดต่อบาทนี้
แม่นทางเฮาพัวพันกันอีกเทื่อนึงว่าซั่นนะ
พวกมาใส่บ่จอยได้มาฮอดนี่แล้ว
มาฮอดจอดถึงกันมีแต่อาศัยบ่จอยเนาะ
เพิ่นเด้
โดย
กินเพิ่น
พาเลาะความเป็นอยู่ของชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ
โดย
ส่วนสาวๆกับเบิ่งนี่แหละสิได้พ่อบ่
แม่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สาวท่านี้บ่คือเขต ทั้งไซโนพ้นเนาะสาว
ทางนี้งามกว่าเนาะ
โดยทางนี้มีคนคนงาม
อายนะเขตนี้นะเพิ่น
โดย
เพิ่นอยากอายแน่เนาะทางนี้เนาะ
สังคมบ่คือกันแน่
วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นๆตำเข่าเด้ตำเข่าพัดเข่าแบบนี้
พี่น้องเอ้ยบัดนี้น่ะสิมีแต่ทางบ่จอยเพิ่นสินำหน้าพาทางพี่น้องเอ้ยเราชมหมู่บ้านเนาะ
โอเคเนาะเอาสบายดีไป
ขอบใจเด้อบ่จอยเด้อ
พี่น้อง
เป็นจังไดมาฮอดเลย
มาไก่เนาะเสียงลงเนาะ
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่หรือม่วน
ทั้งมวลทั้งเมื่อย
โอ้ทั้งมวยทั้งเมื่อยทั้งม่วน ข่อยนั้นมีแต่เมื่อยข่อยน่ะม่วนบ่มี
เปียกบ่นี่นะ
บ่ยังอยู่แต่ว่าขาเมื่อนี่บ่ได้
เก่งกว่าของเฮาแล้ว
เยี่ยมเราเก่ง
เลยบ่มื้อนี้เจ้า
ก็สิได้ติดมือเนาะคือกัน
เด้อก็อย่าว่าสิกันนะ หาคุยผู้บ่าวเวียดก่อนแถวนี้ว่า
ได้หาเลียวอยู่เลยจะว่าอยู่ใช่
มาฮอดคือบ่เห็นเนาะ
โดย
นี่ก็คือการทอหูกตำหูกพี่น้องเอ้ยเป็นอีกชนเผ่าหนึงเป็นอีกหมู่บ้านหนึงยังรักษา
ลิงลาย
มีตำแผ่นตำลิงตำลายอยู่พี่น้องนี่กะสิประมาณนี้กะสิมีอยู่ชองกี้พี่น้องเอ้ย ชองกี้ นี่บ่าวกับไพ่กับหาสิมาฮอดเห็นครั้งแรกเนาะ
คุ้มที่โก๊ะ เมืองเซโปนแพงยังแพงสวรรค์เนาะโอ้ไกลกันนาลีนี่
กาขึ้นกับแขงเฮาเนาะแต่ว่ากาไกลสมควรเนาะเฮากาเดินทาง
แม่น
มามื้อนี้กะ เดินทางยาวเข้าไกล6 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันฮอดจุดหมายเนาะ
แม่นพา FC เป็นมาหาสาวนะ
โดย
ขอตัวกันได้เด้อไปหาเบิ่งภาพบรรยากาศแถวหมู่บ้านก่อน
โดยทางทีมงานเฮาก็ได้มาฮอดบ้านฮึกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะแต่ยังบ่ทันฮอดจุดหมายปลายทางเนาะ มื้อนี้ก็เดิน
พายบ้านฮึกบ่
โดย
โอ้
กะทางทีมงานเฮาก็เดินทางไกลแน่ เพิ่นกะว่าอยู่เมืองเชโปนกับแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนี่ยแต่บ่าวพายยังบ่ได้ถามว่าขึ้นกับเมืองใดเนาะแต่เพิ่นว่าเมืองเชโปนพี่น้องเอ้ย
โอ้เจ้าบ่ได้เคยมาจักเทื่อบ่นี่
บ่มื้อนี้กะ
เป็นมื้อ
ถือว่าเป็นมื้อครั้งแรกแห่งหมานก็ว่าได้
ในชีวิต
ในชีวิต
พี่น้องเอ้ยอุ้ยบอกกับไผเพิ่นว่า
โดย
จักกิโลจะมานี่
คันว่าสิจำได้ก็สิประมาณว่า250กิโลพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้
แม่นไก่สมควรพี่น้องเอ้ย
มาฮอดจอดถึงเนาะนี่ก็คือเขาพี่น้องเอ้ย เขาเพิ่น
เขาเพิ่นสิคือ
เขามีใหญ่พี่น้องเอ้ยเขาเพิ่นเขามีสีใหญ่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ มีใหญ่เขามาเขานี่พี่น้องสิมีบ่ฮู้ว่าเขา
เขาให้ได้นี่เนาะ
ตำเอาบ่นี่นะ
โดยสบายดีเพิ่นตามเขาพี่น้องเอ้ย
อันนี้ข้าวยังอันนี้น่ะมีดใหญ่เนาะ
เฮาทางเฮาก็มาชมวิถีเนาะวิถีชีวิต
พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่อยากฮู้ภาษาเฮาในว่าซั่นเนาะ
บ้าน โดย
เนาะ
โดย
ข้าวมิดใหญ่พี่น้องเอ้ย ข้าวให้ได้นี่เนาะ
ตำเนาะ
อันนี้นะข้าว
เผาบลู
ข้าวบลู
เผาบลูคือ
ข้าวบลู
เผาบลูเราถึงมาแล้วกันว่าแต่ว่า น้ำเราถึงบ่ได้ใส่แล้วนะสมมุติ เปลี่ยนแล้ว เป็นคำว่าเราถึงมันแต่ก่อนมันใส่อยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่เป็นคำว่าบุรีนะ เอิ้นคำว่าเป็นชนเผ่าบลูชนเผ่าตรีแล้วก็มังกรอยู่ปนกัน
มีหลายชนเผ่าอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นจัดมาอยู่ในชนเผ่าลาวหมดอยู่ในทั่วสปปลาวเฮาพี่น้องเลย แต่ก่อนนี่บอกว่าแล้ว20-30ชนเผ่าพุ่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นจัดอยู่ในชนเผ่าลาว
50ชนเผ่าพุ่นละ
แม่นหลายชนเผ่า
มีเผ่ากระตูเผ่ากระตางเผ่าตะโอยเผ่า ไปลอง
ไปเบิ่งเพิ่นน่ะบ่จ้อยอนุญาตไปเบิ่งเพิ่นตำข้าวก่อน
เพิ่นเอาทางไหนได้ตำมานี่
ว่ามีนะ
ขางนี่ขางนี่ขางเกี้ยงนี่เออ
พุ่นน่ะเพิ่นยังบ่จักเพิ่นเบิ่ง
มาทางเงิน ชาวเผ่าเพิ่นก็ได้มา ฮอดได้ก็เพิ่นอยากลองตำข้าวพี่น้องเลยเบิ่งแน่เพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยตำคกมืออันนี้ก็คือจะครั้งแรกนี่
ของชีวิต
โอ้ยสิพัดเป็นบ่เนาะ
คันว่าทีมงานนี่เปลี่ยนกันตำผู้ละ10 บาทนี่เขายันมนต์หมดอยู่อันเขาคนนี้
มันก็สิตำแบบนี้ติเนาะ
ข่อยนี่ยอมเด้อคันตำนี่ข่อยย่านเขาเฮียตำบ่เป็นข่อยนะ
ทำตำเป็นเนี่ยบ่ได้เมื่อได้บัด
ว่าตำใส่ความอดทนเนาะ
แม่เพื่อสิได้กินเนาะ
ได้ยินแต่แม่พ่อแม่เพิ่นเว้าพี่น้องเลยบัดนี้มาเห็นตัวจริงแล้ว
มาเห็นแล้วบัดนี้
เนาะ
จนได้ตำกับมือเองเลย
เมื่อก่อนเขาก็
นักอยู่เลยสาวแก้ว
นักบ่
โดย มาลองมึงบ่
บ่ให้แต่สักข้าวลองคนเดียวก็พอ
จะลองผู้เดียวว่ะบ่อยากลองนำบ่
คันว่าตำตำให้มันพอพัดบ่ได้จังยาได้
ตำเบิดคง
คันว่าตำบ่พัดแต่เพิ่นว่าบ่ให้ตำบัดน่ะ
โอ้บ่ให้ตำ
อันนี้เป็นข่าวที่เพิ่นตำแล้ว
ตำได้ว่าตัวนี้
ตำแต่ว่ายังบ่แล้วเนาะเราต้องตำหลายครั้งได้พี่น้องเพื่อสิเป็นเม็ดข้าว
จัก
เพื่อเฮาสิได้มา
เอาเลยสาวเผาพัดเบิ่งลูก
โอ้ยอย่าสมเอาเรื่องพัดเลยพัดของเราเฮียได้
เม็ดใหญ่ใหญ่ข้าวเพิ่น
ข้าวแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเนาะมีใหญ่ มีซำ
ก็ได้ซ้ำนี่
เอามะเขือมะนาว
ข้าวมะนาว
ต่อให้
โอ้มาทางใดนั่น มาทางไหนเด้วะ โอ้เพิ่นมาแต่สวนพี่น้องเลย สวนเพิ่นก็อยู่ภาคเซภาคนั้น นี่ก็คือสัมภาระ ของเพิ่น